ทุกคนวันนี้กบมาจ่ายตลาด
นั่นไง
ทุ่งนั่นน่ะ
อันนี้บอก
เออ กบมาที่คอสโก้ทุกคน เพราะว่ากบจะมาซื้อของเอาไว้ เดี๋ยวพี่ชายสามีมา กบก็เลยได้กุ้ง อันนี้เท่าไหร่ สามสิบเจ็ดเหรียญ ได้เนื้อ ห้าสิบกว่าเหรียญ แล้วก็ได้อะไรนะ ส้มแคนตาลูป อันนี้กินเอง ทำไมแคนตาลูปลูกมันเป็นลีๆเนาะ
เออประมาณไอ้เป็นไว้ไว้
ไม่รู้หรอก แล้วก็กบได้นี้ด้วยทุกคน แล้วได้ยาสีฟัน โอเคไปไปกันต่อ วันนี้คนเยอะมากทุกคน อยากบอกว่าคนเยอะมาก ซูชินะคะทุกคน กบมา
ตัว
มาแป๊บเดียว ฮะ มองหาอะไร
เอาไก่บอกไก่บอก
ไม่เอา
คิวหมดแล้วคอยตั้งนานแล้วนี่
คือคนแบบเยอะมากทุกคนมาซื้อไก่
มันหมดหาแล้ว หาแล้ว เอาเลยต่อเอาต่อเลย
ไม่เป็นไร ป้าปะ นี่ สิบสองเหรียญเอง
ลองใช่
สามสอง สบายสบาย ไอ้ใส่ไส้อะไร
สามสี่เอาสามสองสิ
มีสามสอง สามแปด ที่รักถือใส่ไส้อะไร สามสี่
สามสี่ สามสองมันจะเป็นไม่รู้รอบ
ตัวเลย นี่เอาสีนี้ด้วยที่รักเอาไปใส่ที่เมืองไทยได้สบายสบาย
ถ้าแม่สีเขียวก็เอาสีอื่นดีกว่าไหม
เอาสีน้ำเงินเหรอ เออ เออแบบอ้วน สีนี้ก็โอเค สีนี้
มีสามสองไหม
หาดิ ให้คุณอำนาจเอากางเกงทุกคนจะเอาสามตัวไม่มีเหรอสีนั้น ได้สีน้ำเงินตัวหนึ่ง แล้วก็สีครีม นางจะเอา นางจะดูอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าสีนั้นไม่มีบอก สีเหลืองนะที่รัก คุณอำนาจไม่แน่ใจว่าระหว่างสามสี่กับสามสอง กบก็เลยบอกให้เขาว่าเรามาคืนได้ไม่เป็นไร เอาสามตัว มีสีอะไร อันนี้เขาเรียกสีอะไร
ไม่หมด สี
อันนี้สีครีม อันนี้สีน้ำเงิน สีครีม อันนี้สีอะไรไม่รู้ไปะซื้อน้ำยาซักผ้าทุกคน นี่มาไว้ตรงนี้ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับอาหาร
สองร้อยอ่ะอันใหญ่กว่า
โอเค ทุกคนกบตามหาน้ำมะพร้าว โอ้แม่นเล็บหัก กบตามหาน้ำมะพร้าวทุกคน แต่เนี่ย มันมาอยู่ตรงเนี้ย กล่องนึง แต่กบตามหา กบตามหา กล่องสุดท้ายมั้ง สามีบอก ทุกคน มันนี่กล่องเดียว โอ้ยเล็บหักเลยเมื่อกี้ ก็ถือว่าโชคดีไป แต่แต่แต่สิ่งสำคัญคือไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ นะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นแบบขวดทุกคน ที่กบซื้อมันเป็นแบบกล่องเนาะ คุณอำนาจไปเดินตามหาให้กบดูอยู่ซอยนู้นเห็นคนเดินไหมนะ อันนี้มีหกขวดนะทุกคน ไม่ มันบอกว่าหกขวด เป็นขวดแบบนี้ น้ำมะพร้าวสีชมพู แต่กบอะอยากรู้ราคามากเลย
เขียวแล้วก็ชื่อ
ทุกคน นี่มันอยู่ในตู้เย็น อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้หนูเดินมาไม่ใช่เหรอ น้ำส้มทำไมหนูไม่เห็น ที่รักแป๊บนึง
โอเคก็เข้ามาโอเคครับโอเค
ราคาเท่าไหร่ทุกคน สิบสี่เหรียญ กล่องหนึ่งสิบสี่เหรียญได้ได้หกอัน ตอนนี้หนูรู้แล้วว่ามันอยู่ในตู้เย็น
ไหนไหม
โอเคแล้วพอแล้ว หนูกินคนเดียว
อ่าน้องเก็บไว้ดีไม่เป็นไป
เออเอามามา มันหมดอายุหรือเปล่า ดูดูมันหมดอายุด้วยนะ ข้างหน้ากล่องอะ่ะ
ไม่เขียนว่า sixteen November
เออเหอ
sixteen November
สอง ยี่สิบสี่นะ
อือฮึ
โอเค
sixteen November
โอเค ถ้าเมียชอบ <laughs> ตกใจ ตกใจราคาอะ สองร้อยห้าสิบสามเหรียญ ทุกคนไม่ได้เราจ่ายทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสามเหรียญ
สองสามสี่
ครั้งแรกนะคะ อุ้ยครั้งแรกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เมื่อก่อนกบจำได้ว่าเราเคยช้อปปิ้งตอนนั้นสองร้อยกว่า วันนี้เกือบเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบทุกคน สองร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ
ทำอะไรครับ
เปิดครับ โอ้ยจะแมนเหลนเหลนเด้อผัวอุ้ยผัวมีมีผัวใคร
เปิดยากเปิดยาก
มีผัวใครเป็นเหมือนผัวกบบ้างเลนเหลนอันอะไรนะอร่อยนะคะทุกคน
ครับครับเปิด
เอาให้ชื่นใจ เล็บฉีกด้วยอ่ะ คุณอำนาจบอกว่าเอาไหมจะเอาไหมเดี๋ยวจะไปจอดให้ เลยทุกคนมันอยู่ในตู้เย็นเด้อถ้ามันเป็นถ้าเป็นแบบกล่องที่กบที่กบเคยซื้อดื่มมาไม่มีแล้วทุกคนแต่ถ้าเป็นขวดมันอยู่ในตู้เย็นนะ ถามว่า ลังหนึ่งเท่าไหร่ สิบสามหรือสิบสี่
I think shit.
สิบสองสิบสองหรือสิบสองสิบสองเก้าเก้าใช่ไหมก็ไปสิบสามใช่ไหม
บอส ครับ
มันก็ตกขวดละสามเหรียญถามว่าแพงไหม ก็ แต่ถามว่าแพงไหมก็ขวดละสามเหรียญก็ถือว่าแพงนะแต่ถามว่ารสชาติกับราคามันโอเคไหมกบว่ามันโอเคขวดละสามเหรียญถือว่าไม่โอเคไม่ ขวดละสามเหรียญถือว่าโอเคถ้าบวกกับรสชาติแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นประมาณเนี้ยขวดละสามเหรียญสำหรับกบว่าแพงแต่พอดีว่ารสชาติมันอร่อยก็คือว่าคุ้มค่านะคะทุกคนมันอยู่ในตู้เย็นนะไปหามาดื่มนะน้ำสีชมพู <laughs> ทุกคนกบมาถึงบ้านแล้วนะคะเพิ่งจะเห็น เพิ่งจะเห็นว่า กบไม่รู้นะมันอยู่ตรงไหนของมุมกล่องเพราะคุณอำนาจเป็นคนอ่าน เขาบอกว่ามันต้องอยู่ในตู้เย็นทุกคนกบก็เอ๊ะตอนแรกอะกบก็คิดไปคิดมานะว่า เพราะเราซื้อในตู้เย็นมันก็ต้องอยู่ในตู้เย็นปะแต่ไม่ได้คิดไงแต่ว่าพอมาที่บ้านคุณอำนาจอะสามีกบอะนางไปอ่านไม่รู้อยู่ตรงไหนของกล่องนางบอกว่ามันต้องแช่ตู้เย็นทุกคน พวกเราก็เลยแบบ กบก็คิดหนักมาดูนี่อย่าโฟกัสที่อื่นนะ กบต้อง ต้องพยายามยัดเข้าไปทุกคน พยายามอย่าโฟกัสตู้เย็นกบลกทุกคนดู อันนี้ส่วนนี้น้ำมะพร้าวคุณ คุณสามีกบที่บอกว่านางชอบนะคะ ทุกคน ที่นางบอกว่าคือแบบนางชอบอันนี้ แต่ถามว่ารสชาติทุกคน มันอย่างที่บอกมันเป็นออร์แกนิกนะ มันเป็นธรรมชาติ ทุกคนมันเป็นธรรมชาติ มันก็เลยไม่ค่อยหวาน มันแบบหวานแบบธรรมชาติน่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม มันหวานแบบธรรมชาติอ่ะ แต่ที่แปลกใจก็คือว่า ที่กบเคยบอกครั้งก่อนที่กบซื้อมาเนาะ มันเป็น มันเป็นกล่องอ่ะ ทุกคนแอร์อาจจะเสียงดังนิดนึง ทุกคนมันเป็นกล่องใช่ไหม ก็คือหกลังเนี่ยหกไม่ใช่พูดผิดหนึ่งลังมันอยู่สิบสี่เหรียญมันตกขวดละ เกือบสามเหรียญน่ะ ทุกคนที่กบบอกในในคลิปเนาะแต่แบบว่า เออ เราก็ แต่ว่าดีนะ คุณอำนาจจะเลือกเอามาแค่สี่กล่องนะทุกคน กบคิดชั่งใจนะถ้านางเอามาแบบ ถ้านางเอามาเยอะกว่านี้นะ ตู้เย็นกบไม่มีที่ใส่ เพราะตู้เย็นของกบแน่นมาก อย่าโฟกัสที่อื่น แน่นมากจริง ๆ ทุกคนแน่นแน่นแน่นมาก <laughs> อันนี้ยังไม่ได้กิน ส้มนี้ยังไม่กินแต่แคนตาลูปก็คือกินแล้วหวานนะคะ ทุกคนนี่แคนตาลูปหวานนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ กบไปแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตว่า ถ้าซื้อมาคุณจะต้องมีตู้เย็นใส่ เพราะว่ามันต้องใส่ในตู้เย็นน่ะ มันต้องแช่ที่ไล่อยู่ตรงไหนมุมไหนที่เขาบอกอ่ะ
ข้างหน้าใช่ปะ
ไหนอ่ะ
ข้างหน้าจอ
ว่าเป็นละเมียอ่านหูเรื่องแล้วเมียกับเก่งเก่งไหน
จำไม่ได้แล้ว
คุณอำนาจไม่ได้ใส่แว่นตา
เอาไม่เห็น นี่ปะ
คือไหน
เพียงอะไรนี่
อ๋อ นี่ไงใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่นี่
มองไม่เห็น
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ มันบอกว่าอะไรอ่านภาษาอังกฤษว่าอะไร
Store อะไร
store
Store ที่เก็บไว้ของเก็บของเก็บของ
ก็คือต้องต้องใส่ต้องใช้ต้องใส่ในตู้เย็นเท่านั้นทุกคนเออ ก็เป็นความรู้ใหม่นะทุกคนจ๋าซื้อมาก็ ซื้อมาก็ ก็ต้องดูตู้เย็นด้วยเด้อไม่ใช่ซื้อมาแล้วเหมือนกบนะ แต่กบก็พยายามแช่ได้อยู่ค่ะ ทุกคนก็ก็เป็นเกร็ดความรู้แต่ซื้อมาก็ต้องมีที่มีที่แช่นะทุกคนแล้วมันก็บอกมันหมดอายุให้เราด้วยนะ โอเค อันนี้คือวันหมดอายุใช่ไหมคุณอำนาจ
ครับ November
ไหนไม่มี อ๋อ นี่ไง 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 นี่ไงทุกคน มันหมดอายุ โอเค ไปเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะทุกคน อย่าถ้าซื้อมาเยอะก็ต้องมีที่แช่เด้อ
มาฝากบ้านเราก็ได้
ฮะ
เอามาฝากบ้านเราก็ได้
ถ้าซื้อเยอะก็มาฝากบ้านกบก็ได้นะคะทุกคน กล่อง กล่องนึงมีแค่หกขวดเด้อ <laughs> โอเคค่ะ